เบื่อการทำคลิปวิดีโอแบบเดิมๆ นี่คือทางออกค่ะ ปัญหาหลายๆคนนะคะ การทำคลิปวิดีโอ ไม่มีคนดูนะคะ แล้วก็ทำไปก็เป็นแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งปัญหานี้นะคะเกิดจาก เราคิดว่าเราแก่เกินไปหรือเปล่า ทำไม่ได้หรือเปล่า หรืออาย หรือว่าไม่กล้าออกหน้ากล้อง หรือพูดไม่เก่งนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้อารมณ์ของเราเกิดอาการเบื่อ วิตกกังวลนะคะ ซึ่งเรามีทางออกนะคะ ที่จะทำให้วิดีโอของเราน่าตื่นเต้นและมีคนดูมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยน การแต่งตัวของเราหรือคำพูดของเราหรือการใช้กระดิ่งนะคะ หรือว่าการมีเสียงประกอบเพิ่มเข้ามา ให้มันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นในคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เราหาทางออกที่น่าเบื่อได้นะคะ